ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ครับ เป็นสูตินารีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์และก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชครับ เลือดออกหลังจากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยผิดปกตินะครับสำคัญคือต้องหาเหตุ ว่าเป็นจากอะไร สาเหตุมีเยอะมาก บางคนมีติ่งที่บริเวณปากมดลูกนะครับ บางคนมีปากมดลูกอักเสบที่เรามักจะกังวลกัน แล้วก็ต้องหาให้ได้คือภาวะมะเร็งปากมดลูกนะครับนะ อันนี้ก็เจอได้อยู่เรื่อยๆครับ ครับ คือยังไม่จริงนะ ต้องบอกว่ายังไม่จริง ไม่ได้มีการศึกษาว่าแม่ท้องผูกทำให้แท้งนะครับ แต่ว่าพอมีภาวะท้องผูกเนี่ยมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าภาวะที่ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจนักนะครับนะ บางคนเนี่ยท้องผูกถ่ายยากเป็นริดสีดวงทวารหนักเข้าห้องน้ำแล้วมีเลือดออก ก็กังวลไปว่านั่นคือภาวะแท้งเป็นต้น เพราะฉะนั้นยังไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันครับ คือการฉีดวัคซีนเนี่ยจะป้องกันการติดเชื้อได้ประมาณสัก 90% ไม่ใช่ 100% นะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้อง มีการตรวจเช็คอยู่ สม่ำเสมอครับ ครับ ประเทศไทยเนี่ยให้ผู้หญิงไทยทุกคนนะ เจาะคัดกรองภาวะดาวน์ซินโดรมได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร นะครับเหตุผลเพราะว่าคนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคลอดลูกออกมาเป็นดาวน์ซินโดรม แต่ว่าโอเคเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีความจำเป็นไหมในมุมหมอเนี่ยจำเป็นนะครับ การที่เรารู้ก่อนเนี่ยทำให้เรามีทางเลือกนะครับ หลายๆคนนะครับรู้ว่าน้องมีความผิดปกติ เลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์ บางคนบอกว่าไม่เป็นไรหนูจะเลี้ยง แต่ก็ต้องเตรียมคนเตรียมสถานที่ใช่ไหมเตรียมครอบครัวที่จะเลี้ยงน้องคนหนึ่งที่เขาป่วยนะครับ เพราะนั้นมีความสำคัญครับ